สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงอาการปวดศีรษะนะครับหวังว่าทุกคนคงรู้จักกับมันดีนะครับและคุ้นเคยกันมากจริงๆนะครับเมื่อรับประทานยาสักเม็ดสองเม็ดก็คงจะหายไปในไม่ช้าใช่ไหมครับแต่ถ้ามีอาการแบบไมเกรนนี่สิครับปวดศีรษะแบบไมเกรนเนี่ยรับรองได้ว่ามันทรมานมากจริงๆนะครับวันนี้รายการเพื่อนคู่คิดอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับโรคนี้ครับ
อาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะ ก็จะมีลักษณะปวดศีรษะตุบๆ ทั้งยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วย บางคนนะคะก็จะมีอาการหนาวสั่น ตามัว บางคนเป็นถึงขนาดชาไปครึ่งซีกของร่างกายเลยทีเดียวละค่ะ กุญแจสำคัญที่นำไปสู่อาการปวดศีรษะไมเกรน ก็คือสภาพจิตใจที่ตึงเครียดอย่างสูงนะคะ สภาพแวดล้อมอย่างเช่นกลิ่นบุหรี่ แสงที่สว่างจ้า หรือกลิ่นน้ำหอมที่ฉุนจัด ก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการไมเกรนได้เป็นอย่างดีค่ะ อาหารบางอย่างนะคะ อย่างเช่น ตับไก่ กาแฟ สุรา โดยเฉพาะอาหารที่ปรุงด้วยผงชูรส ใส่สารกันบูด อาหารเหล่านี้แหละค่ะ เป็นตัวนำไปสู่อาการปวดศีรษะไมเกรนได้ ก็ยังมียาบางชนิดอีกเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ยาขยายหลอดเลือด ยาคุมกำเนิด ก็อาจกระตุ้นให้อาการไมเกรนกำเริบได้ ฉะนั้นการใช้ยาดังกล่าวนี้นะคะ ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้งด้วยล่ะค่ะ คำถามสำคัญของผู้ที่เป็นไมเกรนนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นว่าสามารถจะรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่หายขาด แต่ว่าผู้ที่เป็นไมเกรนนั้นสามารถจะป้องกันรักษาตามอาการได้ วิธีรักษานะคะ ก็มีทั้งการใช้ยาและไม่ใช้ยา การรักษาแบบไม่ใช้ยานั้น ผู้ที่เป็นไมเกรนควรหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นตามที่กล่าวมาแล้วค่ะ มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นไมเกรนก็คือการฝึกสมาธิ การกระทำดังกล่าวก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ดี หรือการคลึงขมับด้วยปลายนิ้วอย่างนุ่มนวลนี่นะคะ ก็จะสามารถลดอาการปวดศีรษะไมเกรนลงได้ค่ะ นอกเหนือจากการรักษาแบบใช้ยาและหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นแล้ว ใบเก๊กฮวยนะคะ สามารถที่จะช่วยลดอาการปวดศีรษะไมเกรนได้ วิธีการใช้ก็คือนำใบเก๊กฮวยแบบสดๆเนี่ยนะคะ มาบดให้ละเอียด แล้วก็ต้มกับน้ำ กรองเอาแต่น้ำ ใช้ดื่มเมื่อมีอาการปวดศีรษะ ซึ่งจะช่วยให้อาการปวดศีรษะเนี่ยทุเลาลงได้มากทีเดียวล่ะค่ะ